สวัสดีครับ วันนี้เอาใจสายหวานจะมารีวิวร้านขนมปังปิ้งที่อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับร้านนี้ชื่อร้านสถานีปังครับถือว่าเป็นร้านดังขายมานานมีขนมปังหลากหลายไส้ตัวไส้ทำเองใหม่สดวันต่อวันแล้วก็ขนมปังเวลาเข้าไปปิ้งแล้วเนี่ยมันจะส่งกลิ่นหอมมากเลยครับเป็นร้านเล็กๆแต่ขายดีมากจะซื้อกลับหรือว่านั่งกินที่ร้านก็ได้นะครับเขาจะมีโต๊ะเล็กๆให้นั่งชิลๆมองดูรถแล่นไปมาขนมปังปิ้งเขาก็จะเริ่มต้นราคาแค่25 บาทครับแล้วก็มี29 บาทไปจนถึง39 บาทมีไส้มีท็อปปิ้งให้เลือกแบบจุใจครับนอกจากขนมปังปิ้งแล้วก็ยังมีขนมปังนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มีไอศครีมย่างเนยอีกแล้วก็มีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารว่างด้วยครับเราสั่งไปหลายอย่างแต่ระหว่างรอขนมปังเห็นเขามีซุกี้ห่อผักด้วยน่ากินดีครับไส้ด้านในก็จะมีเนื้อไก่มีวุ้นเส้นห่อด้วยผักกาดขาวแล้วก็นำไปนึ่งจนสุกนะครับกินกับน้ำจิ้มสุกี้สะดวกอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆครับมาดูกันที่ขนมปังครับก่อนเอาไปปิ้งเขาจะผ่ากลางทาเนยไปก่อนรอบนึงแล้วก็ใส่ไส้ลงไปอันนี้จะเป็นไส้โกโก้ครับจุดเด่นคือของเขาเนี่ยจะใช้ของดีทั้งหมดเลยนะครับโกโก้ก็เอาให้ดูเลยว่าใช้ยี่ห้อนี้ครับในวงการเบเกอรี่เนี่ยคือจะรู้ว่าของดีครับใส่ไส้ลงไปเยอะๆแบบไม่หวงนะครับไส้ก็ฉ่ำมากค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆตอนนี้ขนมปังก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับกลิ่นหอมมากระหว่างปิ้งเขาก็จะทาเนยไปด้วยนะครับเนยที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเนยถังทองครับเป็นเนยแท้คุณภาพดีไม่มีไขมันทรานส์กินแล้วไม่ทำลายสุขภาพแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยครับขนมปังต้องรอนิดนึงนะครับเพราะเขาจะปิ้งใหม่ทุกๆชิ้นเลยถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยรับรองว่าจะได้กลิ่นลอยขึ้นมาแน่นอนก็ถือว่าเป็นการเรียกลูกค้าไปในตัวด้วยนะครับเดินผ่านต้องได้กลิ่นครับตอนนี้ขนมปังก็เริ่มกรอบแล้วได้ที่แล้วเขาก็จะผ่าออกมาให้มันเห็นไส้ยังไม่หนำใจครับหยอดไส้ให้เพิ่มอีกหน่อยให้ดูกันชัดๆครับโกโก้เข้มข้นหวานหอมมันติดขมเล็กน้อยตัวขนมปังผิวจะมีความกรอบปิ้งออกมาได้พอดีมากๆครับแล้วก็มีความหอมเนยที่ซับซ้อนหรือถ้าใครอยากเติมความหวานหรือลูกเล่นอะไรใหม่ๆก็เพิ่มท็อปปิ้งได้อย่างนี้เพิ่มทองหยอดเม็ดเล็กๆเข้าไปนะครับมันก็จะออกแนวฟิวชั่นหน่อย29 บาทเหมือนกันตัวต่อมาเป็นไส้ชาไทยนะครับก็จะเป็น signature ของร้านเขาทำไส้เองอย่างที่บอกสำหรับไส้ชาไทยเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่การสกัดชาเข้มข้นเลยครับโดยใช้ตัว moka pot ครับเป็นหม้อสกัดชาจากอิตาลีใช้แรงดันไอน้ำดันน้ำร้อนผ่านใบชาทำให้สารแทนนินและน้ำมันหอมระเหยออกมามากขึ้นนะครับจะให้รสชาติที่ขมขึ้นแล้วก็ฝาดกว่าการชงแบบแช่หรือกรองนะครับก็เป็นข้อดีของการทำไส้ขนมแล้วก็จะนำมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆตามสูตรนะครับจากนั้นก็ใช้เครื่องกวนจนได้ความข้นที่ต้องการก็จะได้ไส้ชาไทยที่รสชาติหวานละมุนหอมชาไทยเข้มข้นสีสันก็มาจากใบชาธรรมชาติครับเมื่อกินกับขนมปังปิ้งร้อนๆหอมเนยยิ่งเข้ากันมากเลยทีเดียวต่อมาจะเป็นไส้ไข่เค็มที่จะมีความเค็มไม่มากมีความมันนัวที่เป็นเอกลักษณ์ของไข่แดงเค็มแล้วก็มีกลิ่นของเนยช่วยดันให้รสชาติของไข่เค็มมันหอมละมุนขึ้นนะครับราคา 29 บาทต่อมาเป็นปังปิ้งไส้ใบเตยครับก็จะเป็นไส้สังขยาใบเตยที่ให้กลิ่นหอมใบเตยแท้หวานไม่มากกินได้หมดอันแบบไม่เลี่ยนเลยนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับผู้ใหญ่หน่อยต่อมาจะเป็นไส้มะพร้าวลาวาที่จะมีทั้งไส้ครีมมะพร้าวพร้อมด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับกัดเข้าไปแล้วหอมความเป็นมะพร้าวตั้งแต่คำแรกแล้วก็จะมีปังปิ้งไส้นมฮอกไกโดที่หอมนวลเนียนไม่หวานแหลมเกินไปนะครับแล้วก็นี้ไม่คิดว่าจะเข้ากันแต่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเป็นไส้สตรอเบอรี่ที่ท็อปปิ้งด้วยฝอยทองครับอารมณ์เหมือนกินเครปครับมีความเปรี้ยวหวานตัดกับความหวานฉ่ำของฝอยทองอีกแบบนึงส่วนอันนี้เป็น MVP เลยนะครับส่วนตัวผมชอบอันนี้ที่สุดปังเนยนมไมโล มันคลาสสิกจริงๆครับแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะแค่เนยนมยังอร่อยเลยครับเป็นรสชาติที่คุ้นเคยครับแล้วก็นี่เป็นไส้ไก่หยองน้ำสลัดน้ำสลัดสไตล์โบราณที่นี่ก็ตีเองครับจะออกหวานๆหน่อยท็อปปิ้งด้วยไก่หยองมันเข้ากันอยู่แล้วละครับอันนี้ basic แต่เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กมาดูขนมปังนึ่งกันบ้างครับเป็นขนมปังตัวเดียวกับที่เอาไปย่างก่อนจะไปนึ่งก็จะมีการทาเนยให้หอมก่อนครับพอนึ่งเสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อม dip ที่จะมีให้เลือกทั้งแบบชาไทยและสังขยาครับปังนุ่มมากได้กินแบบร้อนๆอุ่นๆเนี่ยจะฟินมากเลยหรือใครชอบแบบมีไอติมด้วยก็แนะนำเป็นปังติมย่างเนยนะครับเป็นขนมปังย่างเนยหอมๆกรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟกับไอติมลูกโตแล้วก็เลือกท็อปปิ้งต่างๆได้อีกในราคา 49 บาทถ้าเพิ่มไอติมก็เพิ่มอีก10 บาทต่อ1ลูกนะครับมีไอติมหลากหลายรสทั้งไอติมนมและไอติมรสช็อกโกแลตครับมีเครื่องดื่มด้วยอย่าลืมสั่งมากินคู่กับขนมปังนะครับก็จะมีนมสดโกโก้ชาไทยมัทฉะลาเต้ก็เป็นร้านเล็กๆแต่เมนูค่อนข้างหลากหลายและ create ไม่เบาเลยนะครับใครที่เป็นสายหวานผ่านมาเที่ยวอยุธยาลองแวะร้านนี้ดูครับร้านสถานีปังเปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึง3ทุ่มนะครับพื้นที่ใกล้เคียงสามารถสั่งออนไลน์ได้พิกัดและรายละเอียดแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ